สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเพชรอยู่ที่สวนกาญจนา โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ วันนี้นะครับเพชรจะพาทุกคนไปพบกับครูรุ่นใหม่คนหนึ่งที่เขานำเศรษฐกิจพอเพียงมาไว้ในโรงเรียนครับ เศรษฐกิจพอเพียงนี้มันคืออะไร และมันจะมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เพชรจะพาไปหาคำตอบครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับมาสเตอร์เขมพาสน์ จาดก้อนนะครับ คนที่นำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาไว้ในโรงเรียนครับมาสเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสเตอร์มีแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจอะไรบ้างครับ ที่นำเศรษฐกิจพอเพียงมาไว้ในโรงเรียน
ก็แรงจูงใจแรกนะครับก็คงคงจะเกิดจากการไปเข้าเข้าค่ายของของโตโยต้านะครับแล้วก็มูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยที่พาไปดูที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่มาบเอื้องนะครับเราก็พบว่าเฮ้ยมันมันทำได้ประกอบกับว่าตัวตัวของมาสเตอร์เองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเชื่อทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเลยจนกระทั่งได้ไปดูงานแล้วก็อ่ะลองทำดูสุดท้ายก็พบว่าเออมันทำได้ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้รายได้เข้านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตอนตอนนี้เราขั้นแรกก็ตอนนี้เราผลิตปุ๋ยใช้ได้เองแล้วโดยไม่ต้องไปง้อซื้อจากข้างนอกประมาณนี้
ครับแล้วมาสเตอร์ทำเศรษฐกิจพอเพียงอะไรบ้างครับ ที่อยู่ในโรงเรียน
ก็เอ่ออย่างแรกครับก็ก็เราก็คงยุ่งอยู่กับการผลิตปุ๋ยนะครับจากคือโรงเรียนเรามันมีขยะสดค่อนข้างเยอะที่นักเรียนกินเหลือบ้างอะไรก็ว่าไปแต่เราก็คัดคัดเอาพวกเศษพืชเศษผักเนี่ยนะครับมาก็โดยพุ่งพุ่งเป้าใหญ่ๆก็เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเพื่อผลิตปุ๋ยเพราะว่าตอนนี้เรามีพวกปุ๋ยหมักแล้วปุ๋ยจากเศษต้นไม้แล้วแต่สิ่งที่เราขาดคือการใช้สัตว์มาเป็นตัวผลิตปุ๋ยซึ่งโรงเรียนเรายังไม่มี ซึ่งผมก็มองว่ามูลไส้เดือนมันดีเราก็เลยทำเยอะมาก
แล้วมาสเตอร์คิดว่าประโยชน์ที่ได้รับอะครับมีอะไรบ้าง
เอ่อประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยนะครับคืออย่างแรกเนี่ยตอนเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะครับถูกอยู่ในบรรจุอยู่ในหลักสูตรภูมิภูมิภูมิปัญญาไปแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเด็กม สี่ก็จะได้เรียนนะครับก็จะได้เลี้ยงไส้เดือนทีละกะละมังนะครับเอ่อห้องละหนึ่งกะละมังเรียนเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนแล้วการเก็บเกี่ยวปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเอ่อหลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรต่อเนื่องโยนขึ้นถึงม ห้า เด็กม ห้าเนี่ยก็จะไปเรียนหลักสูตรเกษตรทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเอ่อเด็กม ห้าเนี่ยก็จะเอาปุ๋ยไส้เดือนตรงเนี้ยไปใช้ในงานทางการเกษตรพอเด็กม สี่ขึ้นม ห้าเขาก็จะเป็นผู้ใช้ปุ๋ยจากม สี่เขาเป็นผู้ผลิตก่อนแล้วม ห้าเขาเป็นผู้ใช้นะครับหลังจากจบม ห้าเนี่ยเขาก็จะได้ครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดว่าหลักสูตรตรงเนี้ยจริงๆแล้วคืออะไรเรียนแล้วได้อะไรและสุดท้ายเด็กจะได้เข้าใจว่า เราสามารถทำการเกษตรได้โดยไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางปุ๋ยไม่ต้องพึ่งอะไรเลยเราสามารถทำปุ๋ยเองได้เราสามารถปลูกผักเองได้เราอาจจะเสียแค่ค่าเมล็ดพันธุ์สุดท้ายถ้าเด็กเด็กก้าวหน้าจริงก็อาจจะ เพาะเมล็ดพันธุ์เองก็ได้
ครับ
นะครับ
แล้ววันนี้มาสเตอร์จะพาเราไปดูอะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นไฮไลท์ปีนี้นะครับก็ต้องเป็นเป็นมูลไส้เดือนเป็นกระบะไส้เดือนที่ที่เราลงทุนกันซึ่ง ก็ทำกันเองไม่ไม่ไม่ได้ เบิกเงินงบประมาณโรงเรียนแต่ทำให้โรงเรียนนะครับก็คือสุดท้ายเนี่ยคือสมมติมาสเตอร์ลาออกเนาะกระบะไส้เดือนก็อยู่ตรงเนี้ย โรงเรียนก็หาคนมาดูแลต่อมาสเตอร์ก็สอนเด็กสอนครูคนอื่นต่อๆไปนะไฮไลท์ก็คงเป็นเป็นเป็นเรื่องไส้เดือนก่อนเพราะว่าจริงๆมันเคยมีคนทำแล้วคือมาสเตอร์ประสงค์นะครับเป็นคนทำคนแรกเราก็ตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครทำต่อแล้วก็ไส้เดือนก็หายไปไหนไม่รู้ผมก็แค่มาเริ่มทำจากสิ่งที่มาสเตอร์ประสงค์ทำแล้วก็บูรณาการเข้ากับวิชาให้ให้มันเป็นหลักเป็นการมากขึ้นแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่มาสเตอร์ท่านมาสเตอร์ประสงค์ท่านเริ่มมาก่อน ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับ งั้นเราไปดูเลยครับ ตอนนี้นะครับเพชรอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยชีวภาพนะครับถังที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือเป็นกะละมังนะครับที่เลี้ยงไส้เดือนนะครับ แต่ว่าปกติเพชรเห็นบ่อเลี้ยงไส้เดือนมันเป็นบ่อปูนนะครับมาสเตอร์ทำไมมาสเตอร์เลือกที่จะเลี้ยงเป็นกะละมังอะ
อืม ก็เอ่อ เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อเพื่อผลิตปุ๋ยอย่างเดียวคือมันเป็นเป็นหลักสูตรในวิชาด้วยอะนะครับทีนี้เนี่ยพอพอเป็นหลักสูตรในวิชาเนี่ยสิ่งที่เราต้องตอบโจทย์ต่อการศึกษาก็คือเด็กเราต้องได้เรียนใช่ไหมถ้าเราเป็นบ่อปูนเนี่ย เด็กก็ทำได้แค่ไปยืนข้างบ่อ แล้วเราก็สอนอธิบาย แต่มันก็เด็กไม่ได้สัมผัสไส้เดือนแต่ถ้าเป็นกะละมังแยกแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยมันตกห้องละหนึ่งกะละมังแล้วก็เด็กเนี่ยเขาจะผลัดผลัดกลุ่มกันนะครับวันละกลุ่มมีห้ากลุ่มก็มาดูวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ให้ไส้เดือนพัก ก็มาเลี้ยงไส้เดือนมารดน้ำมาดูแลมาเก็บมูลไส้เดือนมาให้อาหารเสริมก็จะเป็นพวกเศษผักผลไม้ที่กินเหลือๆนะครับ เอ่อเด็กจะเข้าถึง ไส้เดือนได้มากกว่าการที่ไปทำบ่อใหญ่ๆคือบ่อใหญ่เด็กจะไม่ได้เรียนรู้ นะครับอันนั้นนี้คือจุดประสงค์ที่เราแยกออกมาเป็นเป็นกะละมัง
ขั้นตอนการเลี้ยงไส้เดือน เตรียมมูลวัวนมเท่านั้น เนื่องจากไม่มีความเค็มเท่ากับมูลวัวเนื้อ ต่อมาแช่น้ำสี่วัน เปลี่ยนถ่ายน้ำวันละครั้ง หลังจากสี่วันที่เปลี่ยนถ่ายน้ำเสร็จ ก็วัดอุณหภูมิของมูลวัวโดยวิธีง่ายๆ โดยการนำมือซุกไปใต้ของกองมูลวัว ถ้ารู้สึกว่าเย็น นั่นคืออุณหภูมิที่ไส้เดือนสามารถอาศัยอยู่ได้ แต่ถ้ารู้สึกถึงไอร้อน ก็ต้องแช่น้ำต่อไป เพื่อระบายแก๊สมีเทนที่อยู่ในมูลวัวครับ เสร็จแล้วนำมาลงกะละมัง และลองปล่อยไส้เดือนไปก่อน สี่ถึงห้า ตัว จับเวลาภายใน ห้า นาที ดูว่าไส้เดือนมุดลงไปด้านล่างหรือเปล่า ถ้าลงไปก็สามารถอาศัยอยู่ได้ครับ แต่ถ้าไม่ลง มูลวัวนั้นก็ยังไม่สามารถให้ไส้เดือนอาศัยอยู่ได้ครับ ระหว่างการเลี้ยงไส้เดือนก็มีการควบคุมตลอดเวลา อาจจะทุกวันหรือวันเว้นวัน เพื่อให้อุณหภูมิคงที่ ให้ชื้นพอเหมาะ ไส้เดือนนั้นสามารถอยู่ในอุณหภูมิได้ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด องศา อาหารของไส้เดือนคือเศษผักผลไม้ที่ไม่มีรสเผ็ดหรือรสเปรี้ยว วิธีการให้อาหารควรเติมอาหารตอนที่ไส้เดือนทานหมดก่อน เพราะดินอาจจะเกิดสภาวะความเป็นกรดได้ครับ
พื้นที่ที่นี่นะครับ เรียกว่าแปลงผักปลอดสารพิษครับ แปลงผักที่นี่นะครับ อยู่ในความดูแลของมาสเตอร์เขมพาสและเด็กนักเรียนครับ ที่อยู่ในโรงเรียนนี้ หลายๆ คนคิดว่าไส้เดือนนั้นทำประโยชน์ได้แค่ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ ไส้เดือนนั้นทำประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่นทำน้ำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินครับ น้ำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนี้ มันจะมีวิธีการทำยังไง แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไง ตามผมไปดูเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนั้น เราต้องเก็บมูลไส้เดือนก่อน วิธีที่มาสเตอร์เขมพาสใช้ โดยการกวาดหน้ามูลวัวในกะละมัง ถ้าเราสังเกตเห็นจะมีมูลไส้เดือนอยู่เต็มผิวหน้ากะละมัง และเราสามารถเก็บมูลไส้เดือนได้เลย ลักษณะการดูมูลไส้เดือน มาสเตอร์เขมบอกว่า มูลไส้เดือนจะมีลักษณะเป็นเกล็ดๆแท่งๆเล็กๆ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนมีดังนี้ น้ำหมักมูลไส้เดือนประมาณ สองร้อย ลิตร รำละเอียดจำนวน ห้า ขีด กากน้ำตาลจำนวน สอง ลิตร วิธีการทำ หนึ่ง นำรำละเอียดผสมกับกากน้ำตาล ใส่ในถังขนาด สองร้อย ลิตร คนให้กากน้ำตาลละลาย แล้วค่อยเทน้ำมูลไส้เดือนลงไปเรื่อยๆ จนได้ปริมาณ สองร้อย ลิตร สอง ใช้เครื่องออกซิเจนสำหรับใส่ตู้ปลา เติมออกซิเจนลงในถังหมักอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการกระตุ้นด้วยระบบน้ำวน ให้จุลินทรีย์มีการขยายปริมาณมากขึ้น และส่งผลให้จุลินทรีย์มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน จึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ธาตุที่อยู่ในปุ๋ยมูลไส้เดือน ธาตุหลักก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ธาตุรองคือแมกนีเซียม แคลเซียม และกำมะถัน ธาตุเสริมคือเหล็ก สังกะสี แมงกานีส ทองแดง โมลิบดีนัม และคลอรีนครับ และวันนี้ทำให้เพชรรู้ว่าสิ่งแวดล้อมคือวัฏจักรที่นำมาทำประโยชน์ร่วมกันได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม
สวัสดีครับ